มีความมงคลมากเลยนะคะด้วยเกือกม้านะคะที่ดึงดูดความมั่งคั่งทุกทิศทุกทางกับลูกโลกสีทองนะคะสำคัญเลยคือตราประทับที่คำว่า T S ดับมันอยู่ T ความหมายคือต้นไม้คือเจริญเติบโตง,งอกงาม S คือสกายคือความยิ่งใหญ่ยางหาที่เปรียบไม่ได้ W แันอยูคือท็อกคือนะคะความยิ่งใหญ่ระดับโลกนะคะความยิ่งใหญ่ความมั่งคั่งครบอุดมสมบูรณ์นะคะ T S แมันอยู่เป็นตัวสัญลักษณ์กำกับ นะคะให้กับตัวเครื่องหมายนี้และกระเป๋านี้นะคะให้ดูทรงพลังและปังมากยิ่งขึ้นสลักอยู่บนรูปโลกสีทองค่ะบ่งบอกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟืออย่างหาที่เปรียบไม่ได้และเกือกม้านะคะคู่มิดนะคะเกือกม้าคู่มิรนี้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาดึงดูดเงินทุกสกุลตลอดเวลาที่เราเดินทางไปตรงไหนก็ตามะคะ่ะดึงดูดนะสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนพเก้าฝั่งเข้ามาด้วยนะคะพอยนพเก,ก้าฝั่งที่ทําให้เรามีอํานาจบารมีดึงดูดโชคลาภวาสนานะคะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาลองเสิร์ชดูนะคะนพเก้าช่วยอะไรนะคะสัญลักษณ์ที่ประทับตาต่อตรง P S W ด้านล่างนะคะเปรียบเหมือนเป็นเครื่องดนตรีอินฟินิตี้ค่ะบอกให้คุณรู้เลยว่าชีวิตคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ่งมีความสุขมีความสนุกคุณยิ่งเจริญเติิบโตตงงงืออฟฟูลัักษณ์ขทท้4 บ่งบอกถึงความมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุดของคุณเองนะคะด้านในค่ะสีแดงคนจีนถือมากเลยค่ะเป็นสีมงคลนะคะเป็นสีที่ส่งที่เสริมที่สร้างนะคะให้กับคุณนะได้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะแบบง่ายๆสบายๆลักษณะของกระเป๋านะคะที่ดีและรับทรัพย์ควรจะเป็นใบสี่เหลี่ยมแบบนี้ผืนผ้าค่ะคนจีนถือว่ากระเป๋าที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถือว่าเป็นตามหลักหวงจุ้ยก็คือ,คอ,คอเป็นเหมือนท่อนไม้ ท่อนไม้แปลว่าจเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูกระเป๋าที่พับได้จะไม่ค่อยมงคลและจะไม่ค่อยนิยมนะคะในคนจีนเท่าไหร่นะคะซิปทองเหลืองนะคะที่ลื่นอย่างดีนะคะหนังที่จะตัดเย็บอย่างดีเป็นเป็นสิ่งที่เสริมให้สิ่งต่างๆงคุณจเจริญรุ่งไรลมากยิ่งขึ้นไม่ควรใส่เด็ดขาดเลยในกระเป๋าสตางคือบินใบเสร็จขยะเปลือกลูกอมไม่ควรมีนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ห่วงจุ้ยทางการเงินของคุณมันรกนั่นหมายความว่าเงินคุณจะติดขัด